มาดูเหตุอาชญากรรมกันบ้างนะครับตำรวจนครบาลร่วมกันกับตำรวจกองปราบปรามครับไปจับกุมผู้ต้องหาชาวอิสราเอลก่อเหตุฆ่าหั่นศพเพื่อนร่วมชาติเอาศพไปโบกปูนอำพรางไว้ในบ้านพักย่านนนทบุรีสอบสวนทราบว่าเกิดเพราะว่าความหึงหวงที่ผู้ตายไปติดพันแฟนสาวครับ ตำรวจกองปราบปรามนำตัวนายซีมอนบิตันนะครับซึ่งเป็นชาวอิสราเอลผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยครับในคดีฆ่าโบกปูนเพื่อนร่วมชาติภายในบ้านพักย่านนนทบุรีนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมครับหลังตำรวจก็มีการสนที่กำลังกันบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่ 88/167 อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก่อนจะไปพบศพของชาวต่างชาติถูกฆ่าหั่นศพยัดใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางแล้วก็โบกปูนอำพรางภายในบ้านพักครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าศพที่เจอนั้นเป็นศพของนายเฮลิยาฮูโคเฮนครับอายุ 63 ปีเป็นอดีตตำรวจอิสราเอลโดยจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกก็พบว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของนายเฮลิยาฮูนั้นมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ มีผู้ต้องสงสัยนำบัตรเครดิตไปกดซื้อสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าย่านรัตนาธิเบศร์ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าเดินทางที่ห้างแห่งหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะแต่ว่าบัตรนั้นรูดไม่ผ่านครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 7และฝ่ายสืบสวนของตำรวจนครบาลนะครับที่วงบงคลครับร่วมกันกับชุดสืบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามสืบสวนติดตามจนทราบว่าผู้นำบัตรไปกดนั้นคือผู้ต้องสงสัยชาวอิสราเอล2คนซึ่ง2คนนี้ก็เป็นพ่อลูกกันและเคยรู้จักกับผู้เสียชีวิตมาก่อนไปเจอกันที่ร้านอาหารย่านถนนข้าวสารครับและมีประวัติเคยยืมเงินของนายเฮลิยาฮูโคเฮนมาก่อนและน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปในครั้งนี้ จากการสอบปากคำนายซีมอนก็สารภาพว่าผู้เสียชีวิตคือนายเฮลิยาฮูครับซึ่งมีความสัมพันธ์เชิงลึกกับแฟนสาวของนายซีมอนทำให้เกิดความหึงหวงจึงบันดาลโทสะโดยก่อเหตุสังหารนายเฮลิยาฮูตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนส่วนลูกชายอายุ 17 ปีนั้นอยู่ระหว่างการสอบปากคำว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่พ่อก่อเหตุขึ้นหรือไม่ครับ